สวัสดีคุณผู้ชม ตลาดที่เดียนพามาในวันนี้นะคะ เป็นตลาดเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ และรักการรับประทานมังโดยเฉพาะ เพราะที่นี่คือตลาดมังสวิรัติอยู่ที่จตุจักรนี้เองค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งรวมผักปลอดสารพิษ วัตถุดิบไร้สารเคมี สมุนไพร รวมถึงเครื่องปรุงสไตล์มังมังทั้งตลาดแล้ว ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่แทบจะเป็นเขตอภัยทาน เพราะปลอดเนื้อสัตว์ 100% เดียน confirm ค่ะ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง เฮ้ย มาได้ไงอะฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าไปดูใกล้ๆแล้วล่ะ เอ้า ที่แท้มันคือโปรตีนเกษตรที่ทำเลียนแบบเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะหุยเหมือนมากเลยอะเดี๋ยวนี้เหมือนซะจนแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียวเชียวนะคะคุณผู้ชม
วันนี้มาทานข้าวกล้องกับแกงส้มตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราทานอาหารทั่วไปมันทานแล้วร่างกายมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทานแล้วเหมือนกับมีสารพิษมีอะไร แล้วเราเลยคิดว่ามาทานอย่างนี้ทานแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นอะไรสุขภาพอะไรมันก็ดีขึ้นปลอดภัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ในชีวิตประจำวันเราตอนนี้เราต้องดูแลร่างกายแล้วก็มีที่เนี่ยค่ะที่ว่ามีอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพ ค่ะโดยเฉพาะคนสูงวัยชอบมาก <chuckles>
ถูกนะครับก็20 บาทเองก็ให้เยอะด้วยรสชาติก็ใช้ได้เลยฮะ ก็เอาปิ่นโตมาใส่เองก็แม่ค้าเนี่ยครับปิ่นโต
พื้นที่ทั้งหมดของตลาดมังสวิรัติบอกเลยค่ะ เดินสวยๆได้ไม่ร้อนค่ะ เพราะที่นี่แบ่งเป็น2โซนด้วยกัน นั่นคือโซนที่จำหน่ายอาหารราคาประหยัด และผักสดปลอดสารพิษ และโซนที่2จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากธรรมชาติ ที่มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปจนถึงเครื่องปรุงและขนมขบเคี้ยวมากมายจากธัญพืชค่ะ และแม้ว่าที่นี่จะขายอาหารมังสวิรัตินะคะ แต่ราคาสินค้าในตลาดไม่ขายเกินราคา และยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ แม่บ้านอย่างเราเราก็ฟินไปสิคะคุณ
เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราเอง ซึ่งผลิตออกมาแล้วก็ ใช้ในชุมชน พอเหลือกินก็จะเอามาขายอะค่ะ แต่ขายในราคาถูก เพื่อให้ผู้บริโภคได้กินข้าวที่ถูกแล้วก็ไร้สารพิษนะคะ ปลอดภัย ข้าวของเราก็ราคาถูกนะคะ ถูกกว่าข้างนอก อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย บางที่ขายกิโลละ100แต่ของเราขายแค่50 บาท
ขายผักค่ะ ผักผลไม้ไร้สารพิษ แล้วก็ ผักของเราเนี่ยจะเป็นผักไร้สารพิษอะค่ะ ซึ่งเรามีเกษตรกรที่เราได้ร่วมมือกันแบบว่าซื้อจากเข้ามาค่ะ โดยหลักๆ แล้วจะเป็นวังน้ำเขียวค่ะ เป็นออร์แกนิกนะคะ แต่ถูกกว่าในห้างค่ะ เนื่องจากเราไม่ผ่านคนกลาง
ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ใครถือถุงพลาสติกเชยนะคะ งานปลอดถุงพลาสติกต้องมี งานรักโลกต้องมา เดียนนี่พิมพ์แฮชแท็กบอกเพื่อนๆแทบไม่ทันน่ารักอ่ะเดียนพูดไว้ตรงนี้เลย ว่าดีงามมากสำหรับตลาดมังสวิรัติจตุจักรค่ะ
เรารณรงค์มาเป็น10 ปีแล้วว่าให้ ไม่นิยมให้ใช้ถุงพลาสติก ถุงผ้านี้ มันเป็นของชุมชนเราปฐมอโศกคือเขาก็เอาเศษผ้ามาเย็บเย็บเย็บ แล้วก็ขายในราคาบุญนิยม
ถุงผ้าเย็บเองค่ะ ส่วนมากถ้าเบื่อไปซื้อของมาเยอะนะคะ ก็หิ้วถุงผ้านี้แหละค่ะ ที่นี่ก็เขาก็รักษาไม่ให้โลกร้อน แล้วก็มาทีไรก็มาเป็นลูกค้าที่นี่ประจำ
ตลาดมังสวิรัติแห่งนี้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับผู้ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ใครว่างก็ลองแวะมาได้นะคะ อาจจะได้วัตถุดิบไปทำอาหารเมนูใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำซากจำเจ ส่วนตอนนี้เดียนก็ซื้อของมามากมายเลยค่ะ มาฝากพิธีกรทั้ง 3 คน ทานกันให้อร่อยนะคะ ถ้ามีเมนูอะไรน่าสนใจก็แนะนำกันบ้างนะคะบายไปละ